โอเคผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Roleplay Gaming เช่นเคยนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาเล่น FAMAS ทั้งเกมนะครับผมมาดูว่า FAMAS patch เนี้ยมันยังจะไหวอยู่ไหมนะครับผมแต่ก่อนที่ไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นใจผมด้วยนะครับผมแล้วมารับชมคลิปกันเลย เพจซุปเปอร์ไก่ Shop ขาย ID รับซื้อขายรหัส FREEFIRE และ ROV ราคาเริ่มต้นเพียง 100 บาท ทางเพจรับซื้อขายรหัสแบบไม่อั้นทุกรูปแบบ และยังมีเว็บอีกด้วยนะครับผม สามารถกดซื้อรหัสแล้วได้รับทันที ระบบจะส่งรหัสให้โดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องรอใครมาตอบแบบสะดวกสุดๆสำหรับน้องๆคนไหนที่ต้องการซื้อรหัสดีๆไปเล่นนะครับผมทักไปทางเพจได้เลยนะคำเตือนเพจจริงต้องมีผู้ติดตาม100,000 คนขึ้นไป โอเคผมตอนนี้เราก็ได้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมได้ FAMAS มาละอุ้ย โอ้โหพูดปั๊บเพื่อนโดนยิงปุ๊บ
พบศัตรูแล้ว
ตรงไหนเหรอเพื่อน
โถมเลย
อ๋อ ร่วง
ช่วยด้วย
หาเหรียญปั๊บเพื่อน โอ้โห ผมไปลอยของเพื่อนมาได้นะ ปืนอะไรเนี่ย FAMAS 3เหมือนกันวะ มีคนชุบเพื่อนด้านบน เหมือนเขาจะรู้ตัวนะครับทุกคน เขาน่าจะรู้ โอ้ยกลัวหัวแตกว่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นงานนะ
skill cooldown อยู่
ดักคนละทางเพื่อน ร่วง
Double kill.
ใจเย็นใจเย็น ผมมองไม่เห็นคนเลยวะ โคตรแรงเลย ร่วง
Triple kill.
ฟาร์มาสผมยิงอย่างแรงอ่ะ มีอีกเหรอ สวย เฮ้ย ด้านบนตัวหนึ่งนะครับ วิ่งแล้วทุกคน เขาดักนะ เดี่ยมจัดเลยวะ ร่วง มีอีกตัวนะระวังนะ ร่วง เก็บของไม่ได้วะ ขอซองยาวนะ ไม่เล่นละซองเนี้ย ยิงยาก
พบศัตรูแล้ว
ผมอยากได้ปืนสลิงวะ มีแลกหรือเปล่าวะ มีคนเพื่อน วิ่งแล้ว มองไม่ทันวะ เขามีปืนสลิงหรือเปล่าวะทำไมไปเร็วจัง อ๋อ อ๋อเพิ่งลงมา ร่วง มีตัวอีกนะเพื่อน มีคนอีก หน้าผมนะเพื่อน สวย ยิงไม่ถึงอ่ะเมื่อกี้ สวยครับผม ปืนที่ผมตามหา เพื่อนโดนหลังยิง เข้าวงไงก่อนเนี่ย โดนดักนะเนี่ย มีเครื่องดีดเยอะ ด้านบนนะทุกคน เขาน่าจะมาดักผมนะ เจอกันพ่อหนุ่ม โอ้โห2 เม็ดไม่ร่วง อุ้ย เขามีอมตะนะเลยไม่ร่วง อุ้ยทำไมเพื่อนมือไวจังวะ เก็บของผมไปหมดเลยอะ ดูดิ เดี๋ยวระวัง ร่วง ตรงตู้ชุบมีคนนะเดี๋ยวไปดักคนดีกว่า คุยบงแรงจัดเลย ชิบหายแล้ว ไม่มีเครื่องดีดด้วย เว้ยอันนี้ดีดได้ ไปแล้วจ้าอุ้ยเลย ชิบหายทุกคน โอ้โห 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 แม่งดีดเลย ร่วง ใจเย็นนม ตรงไหนวะ
ขอของหน่อย
ตาย บนเขามีเหรอ เยอะโพดโอ้โห เยอะเกิน เรียบร้อย
ช่วยด้วย
เรียบร้อย บนนี้มีของนะ
ช่วยด้วย อดทนไว้
วงอยู่ฝั่งเรานะเพื่อน เขาไม่โผล่อะ ร้อย ตรงไหนอะตัวท้าย นั่นบนเหรอ คลิปนี้ได้คิวน้อยมากเลยวะแต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่น Woodpecker ให้ดูนะครับผม
Good. The Yagami's name will live onward.
damage ผมโคตรเยอะ โอเค ผมถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากเห็นผมเล่น Woodpecker นะครับผมก็กดไลค์คลิปนี้ถึง 200 ไลค์นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย